พี่สิงห์พี่สิงห์
ว่าไงจ๊ะ
หนูว่าพี่เปลี่ยนชื่อเถอะเมื่อวานไปหาพี่ที่ตึกเกือบโดนแม่บ้านตบเอา
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาหนูไปถามเขาว่าพี่คะพี่คะพี่สิงห์อยู่หรือเปล่าคะ
อ้าวชิบหายแล้ว
นี่แกเงินเดือนเดือนนี้จะหมดแล้วว่ะไม่มีตังค์เติมน้ำมันเลย แต่ตอนเนี้ยเขายังเชื่อแล้ว
เฮ้ยทำไงวะ
กูก็ตัดสินใจเอารถไปขายนะสิก็เลยมีตังค์เติมน้ำมันได้อีกหลายเดือนเลย มึงมึงเมื่อเช้ากูนั่งแท็กซี่ฟรีว่ะ
อ้าวทำไงอ่ะ
ก็กูบอกคนขับว่าจอดเซเว่นให้หน่อยพอดีจะลงไปซื้อไฟฉายจะเอามาส่องหาสร้อยทองที่หล่นอยู่บนรถ
แล้วไงต่ออ่ะ
พอกูลงรถเท่านั้นแหละแท็กซี่บึ้งรถหนีไปเลย
อ้าวแล้วตัวมึงอ่ะ
กูมีที่ไหนล่ะ อาจจะเชือกล่มนั่นแหละ
มึงทำไมมึงไปหาทำงานทำการวะ
เอาอีนี่แม่กูบอกว่าถ้าทำงานเป็นลูกน้องเขาอ่ะอย่าทำนี่กูเรียนจบมาสิบเอ็ดปีแล้วกูนอนอยู่บ้านเฉยๆเลยเพราะไปสมัครงานเป็นเจ้านายอ่ะไม่มีใครรับเลย แกทำไมคนสมัยนี้เขามีน้ำใจกันจังเลยวะ
ทำไมหรอ
เมื่อวานกูขับรถปาดหน้าเขาเขายังเป็นห่วงกูเลย
เขาว่ายังไงวะ
ระวังตัวให้ดีนะมึง นี่มึง ทำไมใครๆก็ว่ากูโง่แค่แฟนกูพาผู้หญิงอื่นขึ้นห้องแล้วรู้ได้ไงอะว่าเขาไปเอากัน
เขางอกบนหัวมึงแล้ว
เอาอีนี่มึงว่ากูเป็นกวางเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอินทผลัมตก
กินไม่ได้นะคะเชื้อโรคทั้งนั้นเลย
มันไม่มีหรอกค่ะ
รู้ได้ยังไงคะ
ถ้าทีวีจะหล่นใส่หัวหมอหมอจะหลบไหมล่ะคะ
ก็ต้องหลบสิคะ
เชื้อโรคมันก็คิดเหมือนหมอนั่นแหละค่ะ นี่มึง เราจะเก็บความบริสุทธิ์ไว้ทำไมวะ
อ้าวไม่ดีเหรอ
จะดียังไงเวลาไปสมัครงานที่ไหนอ่ะเขาก็รับแต่คนมีประสบการณ์
เป็นอะไรมาคะ
คือดิฉันรู้สึกว่าไม่มีใครรับฟังดิฉันเลยไม่ว่าดิฉันจะพูดอะไรเขาก็ทำเป็นหูทวนลม เหมือนดิฉันไม่มีตัวตน หมอนี่แหละเป็นที่พึ่งสุดท้ายของดิฉันแล้ว
เออเมื่อกี้คุณว่ายังไงบ้างนะคะ
หมอคะดิฉันปวดท้องน้อยค่ะ
ไว้ปวดมากๆค่อยมาใหม่นะคะ
โอเคค่ะหมอขอบคุณค่ะ
มึงมีคนเข้ามาจีบกูคนนึงเป็นคนรวยอีกคนเป็นคนดีมึงว่ากูควรจะเลือกใครวะ
เฮ้ย มึงต้องเลือกคนดีเพราะคนดีอ่ะยังไงเขาก็เป็นคนดี ส่วนคนรวยอ่ะมึงไม่ต้องกลัวเขาเสียใจหรอกเอามือเขาไว้กูเร็วเอามือเขาไว้กูกดเลยกดเลย